สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้อยู่ที่อินเดียในยุคของการปกครอง อังกฤษนะครับ อังกฤษนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดเลยครับ อังกฤษนั้นประสบความสำเร็จอย่างไร ทำไมอังกฤษถึงกลายเป็นมหาอำนาจในขณะที่ประเทศอังกฤษนั้นมีขนาดของประเทศหรือประชากรของประเทศนั้นไม่ได้ใหญ่กว่าประเทศไทยมากมายอะไร วันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่นำพาทำให้อังกฤษประสบความสำเร็จนั้นเพราะระบบการศึกษา ถ้าเราจะดูนะครับว่าย้อนอดีตกลับไปเมื่อปี 1877 ที่อังกฤษนั้นสามารถเดินเรือนำผู้คนเพียงไม่กี่คนไปยึดประเทศอินเดียที่ใหญ่มโหฬาร ถ้าเกิดว่าจะรบกับอินเดียโดยใช้ระบบแบบในอดีตแล้ว ต้องเอาช้าง ต้องเอาม้า ไม่ทราบว่าขี่หมื่นตัวนั้น จะต้องยกทัพใหญ่ขนาดนั้นไปสู้รบยึดครองอินเดีย แต่อังกฤษนั้นใช้เรือไม่กี่ลำนะครับ เป็นเรือสำเภา แต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่ออังกฤษนั้นได้ยึดครองอินเดียไปแล้ว ที่สำคัญก็คือว่าจะปกครองอย่างไรกับชาวอินเดีย ที่มีความคิดที่มีความเก่งกาจ และมีมันสมองที่เราถือว่าเป็น ศูนย์กลางแห่งปรัชญา เช่นคนอินเดีย อินเดียนั้นถือว่าเป็นอัจฉริยะเป็นคนเก่ง เพราะ ประวัติศาสตร์ 5,000 ปี เพราะ คุณภาพของคนอินเดียนั้นมีความสามารถ แต่ในขณะเดียวกันถูกอังกฤษ ปราบปรามปกครองซะราบคาบเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้คงจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าถ้าเราจะพัฒนาประเทศของเราให้มีคุณภาพนั้นต้องพัฒนาแบบอังกฤษล่ะครับ ในเรื่องการศึกษา ทำไมคนไทยถึงต้องไปเรียนที่อังกฤษล่ะครับ มาดูนะครับนายกรัฐมนตรีเราหลายคนเหลือเกิน เรียนมาจาก เคมบริดจ์ออกฟอร์ด ทำไมเป็นเช่นนั้น ทำไม คนอังกฤษถึงสามารถสร้าง มหาวิทยาลัยการศึกษาที่มีคุณภาพแบบนั้น นั่นก็คือเป็นสิ่งที่บอกให้เห็นนะครับว่าความสำเร็จของอังกฤษที่สามารถควบคุมดูแลอินเดียที่ประเทศที่ใหญ่โตมีคนมากมายและคนเก่งๆทั้งนั้นกันเพราะว่า คนอังกฤษมีความรู้นั่นเองครับ แล้วนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้อังกฤษได้รับผลประโยชน์จากอินเดีย ตั้งแต่ในช่วงปี 1877 จนกระทั่งถึงปี 1947 ครับ ในระยะเวลาเท่านั้นอังกฤษสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอินเดียพัฒนาอินเดียจนกลายเป็นมหาอำนาจ ทางด้านเศรษฐกิจในยุคนั้นของภูมิภาคนี้เลยทีเดียว ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราเราจะไปคุยกันต่อในคราวหน้าสวัสดีครับ